นะอันไหนตัวปรับ
ปรับความตึงของฝั่งนี้
อ๋อ
เดี๋ยวผมจะปรับให้ดูนะถ้าผมหมุนข้าว
ครับ
อย่างนี้นะสองรอบนะ
ครับ ครับ
เมื่อกี้แนวแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ทีนี้ผมจะเมื่อกี้ผมหมุนไปสองรอบแล้วนะ
ครับ
ตึงกว่าเดิมไหม เห็นไหมตึงกว่าเดิมนิดนึง
อ่าใช่ครับ
ตัวนี้สมมุติถ้าพี่อยากได้ตึงพี่หมุนตัวนี้เข้าไปทีละรอบแล้วก็ลองเย็บ
หมุนหมุนไปทางตามนาฬิกา
ใช่หมุนเข้าไปอ่ะ
ครับ ครับ
นะแล้วก็ลองเย็บแต่ถ้า เราหมุนเยอะเนี่ยมันจะกัดตรงนี้จมลึกลงไปถุงขาด
อืม
เราก็มาคลายตัวนี้ใช่
มันจิกถุงเกินอืม
เราก็มาคลายตัวนี้ออกให้มันเม็ดอ่ะให้มันพอดีอ่ะ
ครับ ครับครับครับ
แต่ที่ผมตั้งไว้ประมาณนี้
อ๋อ ครับ
ตึงเกินมันก็จะขาดแบบนี้นะพี่
อืม
ตึงเกินจะขาด
อ๋อแล้วก็นั่นเลย
ใช่เย็บได้เลย
อ๋อ อ๋อ อันนี้เวลานั่นมัน มีกอกลับไหมหรือไม่มี เวลา
ไม่มีพี่กอกลับไม่มี
เอ๊ะ อันนี้มันคือหมุนไปทางเดียวเยอะทางเดียวอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
ใช่เอาน้ำมันมาหยอดเลย